เราก็นะคะมา ทางลัดนะคะมาทางลัดนะคะทางลัดไปบ้านน้องขวัญนะคะ เดี๋ยวทวด อันนี้นะคะจะถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะ โอ้ <laughs> น้องขวัญ ขออยู่ก่อนนะแป๊บหนึ่ง อุ้ย เป็นยังไงบ้างน้องแอนเป็นยังไง เป็นยังไงบ้างเอ่ย
ยังไงมาดูมาดูที่ของน้องขวัญสิน้องแอนจับโกยหมดเลย
<laughs> อุ้ย น้องแอน
เรียบร้อยมากเลยนะคะตอนนี้เป็นตำไปแล้ว
<laughs> โอ้
นะคะ
ดูนะคะ
ขวัญจะเรียบมากนะคะ
เป็นช้างเผือกแล้วนะคะตอนนี้นะคะอุ้ยดูนะคะ น้องขวัญเพิ่งมาเหรอน้องขวัญ
น้องขวัญเพิ่งมาดู
อ๋อเพิ่งมา
เด็ดเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะน้องขวัญ รถเทยังเทดินอยู่ นู่นนะคะแม่พลอยนะคะแม่ของน้องขวัญนะคะดูนะคะ
นี่นะคะน้อง
โหดูนะคะดูแม่พลอยนะคะ
นะคะ ไม่เคยเจอกัน
แม่พลอยกับน้องแอนคนไหนเป็นพี่เป็นน้อง ฮะ
แอนเป็นพี่นะคะ
พี่แอนเป็นพี่เหรอ
แอนเป็นพี่
โอ้ดูนะคะลูกสาวแม่พลอยนะคะส่วนน้องแอนยังไม่มีลูกนะคะเลยนะคะเป็นพี่เขาเฉยๆนะคะ <laughs>
ดูที่ของแม่พลอยนะคะจะสะอาดมากเลยนะคะ
น้องแอนทำไมหนูกลายเป็นช้างเผือกแบบนี้ล่ะน้องแอน
พอน้องแอนมาที่น้องขวัญก็เป็นหลุมเลยนะคะเดี๋ยวก็พ่อควานก็เอา สองรถสามรถนะคะ
โอ้อุ้ยน้องขวัญ
ซอยซอยใส่
โอ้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 
น้องแอนเลยนะคะน้องขวัญ
<laughs>
เราทักทายใหญ่เลยนี่น้องขวัญดูเราสิ
ดูนะคะ แม่พลอย มากินอ้อยน้องขวัญด้วยนะคะ น้องขวัญแบ่งพี่แอนกินด้วยเด้อ
แม่พลอย
<laughs> โอ้โหโหจะไปแย่งเอาในปากน้องขวัญ
แม่พลอยจะว่าขอให้เจอให้ น้องแอนกับน้องขวัญเนาะโอ้แม่พลอยก็ได้กินแล้ว ได้กินแล้วแม่พลอยเรา
คุณตาบอกว่ารีบรีบไปอยู่เป็นเพื่อนน้องแอนหน่อยกลัวน้องแอนจะกลัวหมู โอ้นี่นะคะคอกหมูนะคะ
ฝากไว้ไม่
เพราะว่าน้องแอนเขากลัวนะคะกลัวหมู
กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ วันนี้น้องแอนก็ได้มาขออยู่แป๊บนึงนะค เพราะว่า มาคอยอยู่กับน้องขวัญนะคะแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ายังเอาดินลงเกือบเต็มหรือยัง
เกือบเต็มแล้วค่ะ
มันแซงมาหนัก
มาเลย
เข่งเข่ง
ของน้องขวัญยับ
ฮะ
เข่งเข่ง
เลยน้องแอน
ฮะ
โอ้ยดินเต็มเลยนะคะ
เข่งเข่งทางไหน
เก่งที่ไหนเก่ง
ฝากให้แม่ซีทุกท่านนะคะ
เจ็บเลย
ทางปลอ
เข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์
เก่งเจ็บล้อลิ้นฟอง
อืม ค้นพบช้างเผือกหนึ่งอัตรานะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs>
น้องแอนมีเผือก
โยนไหมนี่
โยน
มามาอยู่นี่โยนไหม
ไม่เห็นโยนเลย
อุ้ยหนูมีเพื่อนเยอะหนูไม่โยนเลยค่ะ
จะไปเอาพลาสเตอร์ให้ตาสินก่อน
ไม่โยนเลย
เรียดอกนี่วะ
เก่งมากๆเลย
อ่าใส่กับแวลกดิเนี่ย
ไอ้ดอกอะไรเขียนเข้า ใครเอาโค้กมาเนี่ย
แม่ หนูเอาเอง
นี่เลยเดี๋ยวปะเอาน้ำแข็งก่อน
ของแม่
เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งก่อนเรากินอยู่นี่แหละ
หนูคุณตานะคะ เป็นห่วงคนสวยมากเลยนะคะ ตามมาดูด้วยนะคะ เพราะว่า
ตามมาแล้ว
น้องแอนเขากลัวหมูนะคะ เพราะว่าข้างๆนี้ยายจันเขาก็เลี้ยงหมูนะคะ
แม่ตามมาแล้ว
นู่นนะคุณตาเป็นห่วงนะคะ เป็นห่วง
น้ำกัดบนพัด
คนสวยมากเลยนะคะ
วงงาลีเดินมาแล้ว
โอ้ยน่าพอดวงนะที่พ่อนะอีกวันให้น้ำพ่อ
กระเวทแล้ว แนวตัดมันน่ะ
เอ๊ะเนี่ยลูกปูเอ็มไอดอกเลยแล้ววันนี้ใครขึ้นไปเครื่องไหม
อืม
ตอนนี้มองเตอร์แล้วหรอบ่
ตอนนะกู ฮะ
แล้วหรอ
เออนั่งเร็วไง ตัดตรงน้อยย่อง ที่ตัดตรงนี้ย่อง
วันหายโปรที่หน้าคนนี้ขนาดที่อีกนั่นเอง
เดี๋ยวตัดตรงนี้ย่องเด้อ
เดี๋ยวจะหาที
ตัด
ใช้เตอร์คือ
รถติดแก๊ส
ฮะ
รถติดแก๊สรถติด
อะไรแม่เป็นจังหวะดอกนะ
อืม
เอาดิว่าดิเอาไปก่อนนะ เนี่ยเนี่ยไปบนกุ้งเนี่ยนะ กุ้งเป็นเข้ากุ้ง
น้องแอนไปเล่น
นี่นี่ปล่อยกลางไงเนี่ย
ไปเล่นเผือกไปเล่นอะไรอยู่ไหนนี่ทำไมเป็นช้างเผือกนี่
แกเป๊ะนี่นะเนี่ย
ไหน
นี่
เล่นโคลนตรงไหน
อ่าแต่เทปนะ
ไม่เห็นมีโคลนเลย
แต่เป๊ะดีอะลองเด้อ
ดินไงแม่
บนให้ในให้ป้อโทษเด้อคู่ไงเด้อเกี่ยงบนให้เว้ยอันนี้ป้อละเอ็ด
เพื่อขึ้นดิ
ดินไงแม่
โทษเด้อคู่ไงเด้อ อันเคยปลอกดูไปปลอกปลอกโทษเด้อเนี่ยตึกคู่ไง
นายก็หัวนะ
คุณตายายจันบอกว่าน้องแอนเขาไม่โยนนะ เก่งจังเลยนะคะน้องแอน
น้ำเอาค่ะ
ใช่ด้วย
แม่มาไม่ไอ้บิ๊ก
แต่เล่นดินนะคะ ไม่โยนนะคะ ไม่เสกนะคะแต่เล่นดิน
อ่ะนี่
ผมบอกให้ตอบบอกว่าไอ้วันนี้
น้องแอ น
อ๋อนี่
ไอ้พงไง ไม่ไม่เด้อ
อันดอกก็ติดเขาบ้างนะว่าไอ้จอนเบอร์ลบดี
ไม่ไม่
ชีบุเตะได้
แม่พลอย ดูนะคะ ดูน้องแอนกับน้องขวัญนะคะ น้องขวัญ
ในตัวเองเร็วสิเร็วลูก
ดูนะคะดูน้องแอนนะคะ
โอ้โหไอ้ขอบเพชร ตำบลไอ้ขอบเพชร พ่อนะ
<laughs> นิ่งนิ่งนิ่งนะคะ นิ่งมากเลยนะคะ มาอยู่บ้านเขานะคะ นิ่งนะคะ
เออแต่คือสัตว์ฮะ
ไม่กล้าโยนเลยนะคะ
แต่มัวดอกบิสัตว์ไหน
ทำไมหนูน่ารักจังเลยคะน้องแอน
แต่นะ
น่ารักจังเลย ดูนะคะ แม่พลอยก็ น่ารักมากๆเลยนะคะ ไม่เล่นดินเลยนะคะ
เจ้าแต่เออ เพื่อว่าเยอะเขาจะ
หัวหัวเสียงลูกหมูร้องแล้วนะคะตอนนี้ ลูกหมูหรือแม่หมู
อะไรไอ้จีบุญ
ให้กี่บนในนื้อนี่
นี่ก็ดีด้วย
เราก็จะตัดว่าปากไหม
ตอนนี้นะคะ มีเสียงหมูร้องด้วยนะคะ
เออ ไอ้ลองเดินเยอะอะไรแล้วแกแกเนี่ยเพื่อจะจับ
แม่เจียบิสอาร์ตแม่เจียให้กันบุญวาเยอะเขาเจ้า
อืม
ทั้งแม่ทั้งก้อน
มาเลยเลยเลยนะตรงนี้นี่บาปลองดู
ฮัลโหล
มันอดเสีย
เออเอาดินมาให้เลยว่าสองคันนี่ เตี้ยค่อยดงเต้นรู้ละ
เขาหน้าตื่น นี่รถเนาะ
ฮะ
ลงช้างนี้จุได้กี่เชือกนี่
เออตอนเย็นก็ได้เย็นๆมามาสองสามคันเลยเดี๋ยวกูรออยู่นี่แหละกูกำลัง
บรรจุช้างได้กี่เชือกนี่
ใหญ่ไหม
โอ้ใหญ่มาก
เออแล้วแต่แล้วแต่ความสะดวกเขาเองตอนเช้าก็ได้ตอนเย็นก็ได้แล้วแต่
ช้างได้แค่เชือกสองเชือกเอง
เออ นี่แหละตอนเช้าก็ได้หรือตอนเย็นก็ได้
โรงช้างของคุณพ่อพรเทพคุณแม่แมม
เหมือนรู้เลยนะคะว่านะคะ มาอยู่บ้านเขานะคะ หนูไม่ดื้อนะคะหนูหนูอยู่บ้านเขาหนูไม่ดื้อ
เบสเวียงเลย
หนูมาอยู่บ้านเขาหนูไม่ดื้อ
น้องแอนบอกว่า
ถ้าดื้อไม่ได้อยู่นะถ้าดื้อจะไม่ได้อยู่นะ
หนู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 มาอยู่บ้านเขาหนูไม่ดื้อนะ <laughs>
อาจจะเลยอาจจะเลยนี่ไอ้บอกฮักริมเฉยกระจกบอก
แต่ไล่นั่นนะแต่ไล่เรื่องเนาะว่าหม้อไปดิ้งเรื่องไปดิ้งแล้ว
เปลี่ยนรุ่นเก๋ เปลี่ยนรุ่นเก๋เปลี่ยนได้ไหม
ได้ อ่านะคะเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
คือตูนออนก็ได้กับคือเซออน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นนะคะ กำลังใจนะคะในการ ทำคลิปต่อไปนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ